แขนแต่งจาก weebass ครับผม
แขนแต่งจาก weebass ครับผม
weebass แขนแต่ง
weebass
เย้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่รายการ weebass Station
Weebass Station ที่นี่คือสถานีดีๆที่มีเรื่อง
ตกปลา ขนลุก
ปวดขี้
เฮ้ยคุณโป๊ะ พร้อมไหมครับ
มาวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
วันนี้นะที่แรกผมจะซื้อข้าวข้าวมันไก่ก่อนใช่ไหมแต่ร้านป้าก็ปิด
อ๋อ อืม
ผมเลยมาซื้อข้าวขาหมู เป็นไงรู้ไหม
อ้าวแล้ว ปิด
ปิด
อ้าวแล้วทำงี้ดีอะไรต่อ
ผมเตรียมมาแค่นี้คิดได้แค่นี้ขอโทษ
แค่นี้ ก็วันนี้นะครับ
<laughs> อ่ะ
เราจะมาพูดถึงเรื่องแขนแต่งของ weebass กัน
ของใครนะ
ของ weebass
แขนแต่งของ weebass
ใช่เป็นแขนแต่งแขนซิ่งอะไรอย่างนี้ที่เรียกกันก็แล้วแต่
แขนซิ่งแต่งแล้วไปวิ่งได้ไหม
วิ่งได้ถ้าถ้าวิ่งเร็วก็วิ่งแข่งแซงวิ่งไปแล้วแข่งแข่งแซงวิ่งแว่งไปแซงแว่งไป
อืม
คือแขนแต่งตัวนี้ มีชื่อว่า SPIder HANDLE แพ็กเกจของเรานะครับก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นะครับ ข้างในก็จะมีแขนแต่ง นะครับมีตัวน็อต นะครับแล้วก็มี ตัว บูทรองนะครับ
ตัวเพจรูปลอกคือว่าถามว่าใส่รุ่นนี้ได้ไหม
อ่า
ใส่ยังไงใส่ได้ไหมใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราจะมาตีแผ่
อ่า
ความจริงชัดๆเลยว่า ได้ไหม
ตอนนี้นะครับเราก็ จะมีรอกนะครับ สองสามค่ายนี่แหละครับเราจะเอามาทดลองในการใส่ ว่ามันใส่ได้ไหมนอกเหนือจาก weebass นะครับผม คือแกนรอกอ่าของแต่ละค่ายจะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือจะมีทั้งแกนเล็กแล้วก็แกนใหญ่ นะครับ ก็คือจะมีสองขนาดนะครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือจะ
เป็นตัวอย่าง
ใหญ่กว่านี้นะครับนี่
อ่า
คราวนี้ พี่หนึ่งเนี่ยเขาลองเขาลองเทียบรุ่นนะครับกับแขนแต่งกับโลกรอกรุ่นอื่นเนี่ยแทบจะทั้งหมดแล้วที่เป็นเป็นขนาดสากลทั่วไปนะครับ
ใช่ ก็คือแขนแต่ง นะครับ ของเราเนี่ย ถ้าทำปกติเลยเราสามารถ สวมเข้าไปในแกนขับได้เลย
ของรอก weebass นะครับ
ของ weebass นะครับ
ทุกรุ่นเลย
คือมันจะพอดีนะครับ ส่วนแกนที่มีขนาดเล็กนะครับนอกเหนือจาก weebass ก็จะเป็น
อย่างเช่น
Shimano
อ่ะนี่ชิมาโน่นะครับ
นะครับสมมติอ่าเป็น Shimano นะครับ จะมีขนาดเล็ก
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าว่าว่ามันเล็กกว่า
มันก็จะหลวมนะครับ
ยังไงขอเห็นภาพหน่อยได้ไหม
หลวม อ่าเนี่ยครับคือมันจะหลวมเห็นปะ
อ๋อ
รูมันจะคลอนได้แล้วเวลาเราล็อกน็อตไปอ่ะมันจริงๆมันใช้ได้แหละครับแต่คือถ้าจังหวะการหมุนอ่ะมันอาจ
พูด
จะมีการเคลื่อนเคลื่อนได้ก็คือชุดหนึ่งเนี่ยสามารถอ่าเอามาใส่กับ weebass Daiwa อาบูนะครับ ที่ขนาดแกนขับเนี่ยเท่ากันเลย สาม รุ่นนี้นะ Weebass Daiwa Abu ส่วน Shimano เนี่ยแกนของเขาจะมีขนาดเล็ก
อือฮึ
อ่า เราก็ต้องใช้ปลอกเสริมเข้าช่วยนะครับ แล้วก็เอาแขนใส่มันจะพอดีเป๊ะเลย
มันจะพอดีเป๊ะเลย
และไอ้น็อตที่เหลือเนี่ยถ้าไม่ใช้ก็เก็บไว้นะครับ เผื่อโอกาสหน้าท่านมีรอกตัวไหนตัวไหนมาใส่ก็เอาเป็นอะไหล่ไปได้ ก็ประมาณนี้นะครับ
พูดง่ายๆว่าตัวแขนแต่งของเราเนี่ยทำมาเพื่อใส่กับแกนที่มีขนาดใหญ่นั่นคือแกนขนาดทั่วไปนะครับ
ใช่ อ่า
แล้วก็ความที่มันหลวมกันเนี่ยเราจึงมีตัวที่เป็นเรียกว่าบูทเนี่ยนะครับตัวนี้
ใช่เป็นปลอกบูท
เสริมขึ้นมา
อ่าเสริมขึ้นมา
ปั๊บอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นไหมครับนี่อย่างนี้นะ
อ่า ขนาด ขนาด ขนาดรูแขนก็จะเล็กลง
คือเออชิ้นชิ้นส่วนนี้กับอันนี้นะครับเขาสร้างมาขึ้นมามาคู่กันนะครับ
เราถอดแขนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาตัวสตาร์ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ของชิมาโน่ต้องจับดีๆมันจะเด้งนะครับ กดไว้นิดนึงแล้วก็เอาปลอกเสริมเนี่ยนะครับ สวมเข้าไปเลยปุ๊บ ตรงนี้ได้เลยปุ๊บ แขนอ่ะเราอยากได้สีไหน อ่าปุ๊บ เราซื้อมาละสีนี้ สีทองสวยๆเลยใส่ไป ใส่ไปได้เลย
ห้ามใส่กลับด้านนะครับ
ห้ามใส่กลับด้าน
ถ้าเกิดกลับด้านมันเป็นอย่างนี้นะเป็นจะเป็นเป็นอย่างนี้ อย่างนี้
อ่าถ้า
อย่างเงี้ยกูจะหมุนลำบากแล้ว
ใช่ เออมันจะหมุนลำบาก
เฮ้ยแต่ตื่นก็น่าลองนะ
น่าลองนะครับ
ผ่านผ่าน
ผ่านครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
โอ๊ย
เราก็ใช้น็อตล็อกได้ตามปกติเลย
อ่า ดูเรื่องขายครับเนี่ยต้องขายดีๆนะครับ
อ่าใช่ครับ จังหวะ จังหวะมันจะมีเกลียวของเขาอยู่นะครับ เราอย่าไปรีบร้อนดัน ดันทุลังใส่
บางสิ่งไม่ควรฝืนอย่าฝืนครับเพราะมันจะเสียหาย
อ่าใช่ครับ ใช่ มันจะหวยถ้ามันไม่ได้ก็ถอย ถอยห่าง หา หา หาเขี้ยว
เหมือนใจที่พังทลาย
อ่าปุ๊บ อ่า พอได้แล้วปุ๊บ เราก็
อ้าว
พอได้ปุ๊บเราก็เอาประแจไขนะครับ
มีกันนี้
ไข ไขปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สมมติไขแน่นแล้วปุ๊บ เราก็เอาเพจเนี่ยลองนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยปุ๊บ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อ่า พอมันจะตรง มันจะตรงกับรูใส่น็อตพอดี เห็นไหมครับ อ่า แล้วเราก็เอาน็อตเนี่ย ใส่ปุ๊บ โอ้ย โทษทีนะครับ น็อตฟิวแล้ว พอน็อตใส่ปุ๊บเนี่ย ชุบ คู่นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถไปตกได้เลย แค่นี้นะครับ ประมาณนี้ รอกทุกตัวเหมือนกันนะครับ ใส่เหมือนกัน
เอาเป็นว่ารอกแทบจะทุกรุ่นเนี่ย ตัวเนี้ยใส่ได้แทบจะทุกจะทุกรุ่นเลยนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ ของเสริมที่ใส่ให้มันในแพ็กเกจเนี่ยคือครบและที่จะใส่ได้
ใช่
นะครับ
ที่จะใส่ได้ครบหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ไม่น่าขาดเหลืออะไร
ส่วนเรื่องน้ำเรื่องน้ำน้ำหนักหรือเรื่องอะไรจะขึ้นให้ใต้ใต้คลิปนะครับอ่ะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแนะนำการแต่งรอกด้วยแขนแต่งรุ่น
อ่าใช่
SPIDER HANDLE นะครับของ
ใช่
weebass
ครับผมก็
ตอนนี้สินค้ามีเข้ามาแล้วครับ ทุกสีเลย
ใช่
พร้อม พร้อมไหม
พร้อมขาย
อ่ะใช่ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็เนาะ
ครับ
ก็ทิ้งข้อความมาไว้ได้นะครับผม
ทิ้งข้อความคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ แต่ห้ามทิ้งกันนะครับ เราเสียใจ
ใช่ครับ ถ้าตอบช้าหน่อยก็อย่าโกรธกันนะครับ
ด่าได้แต่ แต่อย่าแรง
อย่า อย่าด่าก็ได้ ไม่เป็นไร
<laughs> เราเสียใจเราเต็มเราตั้งใจทำงานมากๆเลย
ใช่ มันมันมันสะเตือนมันสะเตือนใจ
<laughs> ตาจะไหลอ่ะครับยังไง
ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาทำ อาจจะเป็นแขนจิก
อ่ะ แขนขโมยเหรอ เฮ้ย
แขนใช่
ไม่เอา ไม่เอา no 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 ไม่ดี
เป็นแขนงาน jigging
อ๋อ jigging พูดถั่วดิ
อ่า jigging โอเค โอเคครับ
หักมือ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ see you อันนี้รอรอใครครับเนี่ย
รอพี่อ่ะ
ผมผมมีแต่วีแบทของผมมีมีแต่รอกวีแบทครับ
อ๋อ แล้วอันนี้ซื้อมาทำอะไร
ซื้อมาไปถ่ายทำไหมครับ
อ๋อ ซื้อมาเพื่อถ่ายทำ
ผมผมรักเฮียนะรักเฮียสกาย
โอเค ขอบคุณครับ
เฮียครับสวัสดีครับ